ทุกคนขอพาเพื่อนๆมาตะลุยงานมหกรรมกีฬามวยไทยระดับโลกที่ใจกลางสยามจะเป็นอย่างไรบ้างไปดูในคลิปนี้กันเลย โดยอีเวนต์นี้นะครับเป็น MuaythaiWorldFestival 2025 นะครับเพื่อร่วมผลักดันมวยไทยเนี่ยสู่ซอฟต์พาวเวอร์ระดับอินเตอร์ ซึ่งในงานนี้นะครับเขาจัดเต็มจริงๆ เพราะได้รวมทุกมิติของศิลปะการต่อสู้ไทยตลอดจนนิทรรศการและก็สัมมนาระดับโลกนะครับเพื่อเจาะลึกทุกแง่มุมของมวยไทยสู่สายตาชาวโลกไว้ในที่เดียวกันไปเลย เท่านั้นยังไม่พอครับเพราะยังมีค่ายมวยต่างๆ ก็ได้นำสินค้ามาวางจำหน่ายถึงที่ให้ช้อปปิ้งซื้อของติดไม้ติดมือกลับบ้านกันอีกด้วยนะครับเพื่อนๆไฮไลท์ในงานที่พลาดไม่ได้เด็ดขาดนะครับก็ไล่ตั้งแต่ศึก battle เดือดระหว่างคู่ชกดาราทั้งหญิงและชายรวมทั้งเหล่าอินฟลูเอนเซอร์และเหล่านักมวยชื่อดังที่ขนกันมาเพียบเลยนะครับนอกจากนี้เขายังมี masterclass สุด exclusive กับแชมป์โลกด้วยนะครับนำทัพโดยรถถังซุปเปอร์เล็กแสนชัยและสแตมที่มาถ่ายทอดศิลปะการต่อสู้ให้กับคนที่สนใจด้วยนะครับและตลอด 5 วันเต็มในงานนี้นะครับจะมีมินิคอนเสิร์ตสุดมันด้วยจากศิลปินตัวท็อปของเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นเก่งทัชยะ มัชคิเทีย กระแต ฮิวโก้ และลำเพลิน แฟนหมัดมวยห้ามพลาดนะครับมาร่วมงานกันได้แล้วตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 9 กุมภาพันธ์นี้ที่ศูนย์การค้าสยามพารากอน ชั้น 5 ชั้น 3 และชั้น M รวมทั้งสยามดิสคัฟเวอรี่บริเวณดิสคัฟเวอรี่พลาซ่านะครับและสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของงาน MuaythaiWorldFestival 2025 ได้ทุกช่องทางที่ Siamsport นะครับ